สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนพวน Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมากู้ลอบนะครับผมก็ได้ดักลอบไว้ในคลองนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ซึ่งคลองนี่มีความยาวและกว้างมากนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ ครับคลองก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ มีผักเต็มไปหมดแล้วครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เราไปดูครับลูกแรกครับจะติดปลาไหมครับ นี่ครับติดครับติดครับ ปลาสลิดครับสลิดครับ พอได้อยู่ครับ เราก็จะดักไว้ที่เดิมนะครับรู้สึกว่าน้ำคลองจะลงนะครับ เราก็ดูลูกต่อไปกันเลยนะครับ เราก็มาดูลูกต่อไปกันเลยนะครับ นี่ครับ ติดนะครับ ปลาสลิดสลาดนะครับ เราก็ดักไว้ที่เดิมอีกนะครับยังติดอยู่ ครับเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับ จะติดไหมครับ โอ้ติดครับติดครับ ติดครับนี่ครับ ปลาช่อนปลาสลิดสลาดนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ดูลูกต่อไปกันครับ น้ำแห้งครับ น้ำแห้งครับรอบโพเลยครับ นี่ครับรอบโพเลยครับ มาดูนะครับจะติดไม่ติดนะครับ โอ้ติดครับติดครับติดครับ ติดอยู่ครับ ปลาช่อนปลาสลิดนะครับ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จะติดปลาไหม ติดครับติดครับนี่ครับปลาช่อนครับสลิดครับ ติดครับพอได้ครับ พอได้ครับพอได้ครับ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จะติดไหมครับลูกนี้ครับ ติดครับได้ปลาฉลาด2ตัวครับ ก็ยังดีนะครับ ก็ดักไว้ที่เดิมนะครับมันยังติดอยู่ ลูกนี้อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ก็ต้องลอดใต้ต้นไม้เข้าไป จะติดหรือเปล่าเราก็ต้องมา ลุ้นกันนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ก็ได้ปลานะครับได้ทั้งปีนะครับ ดักในคลองแบบนี้น้ำมันไม่แห้งเลยนะครับ มันก็จะได้ทั้งปีเลย มาดูกันครับดูกันครับ ก็พอติดอยู่ครับ นี่ครับสลิด เต่าครับ เต่าเยอะมากครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดักไว้เยอะครับ น้ำคลองแห้งนะครับ ลอบโผล่หมดเลยครับ ดูนี่ครับลอบโผล่เยอะนะครับโผล่หมดเลยครับ น้ำคลองแห้งลงไปเยอะครับ ไม่ติดครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ คลองเต็มไปด้วยผักนะครับ ลูกนี้ติดแน่ครับลอบเอียงเลยครับ ลอบเอียงเลยครับ นี่ครับลอบเปียกเลยครับลอบเอียงเลยครับ ดูครับ ปลากระสงนะครับตัวเดียว ติดครับก็ยังติดอยู่ครับ ดูครับ น้ำคลองลงเยอะครับ ลอบโพเลยครับ นะครับตูดดงเลยนะครับ ดูกันครับจะติดไหม ไม่ติดครับ ไม่ติดครับ น้ำแห้งลงไปเยอะครับ ลอบอยู่พ้นน้ำครับ ค่อนข้างจะลงยากนิดหน่อยนะครับ จะติดไหมครับ ดูเหมือนว่าน้ำจะกระเพื่อมอยู่ในลอบนะครับ ต้องมีอะไรอยู่ในลอบแน่ๆนะครับ ดูกันเลยครับ ต้องมีอะไรอยู่ในลอบแน่ๆนะครับ โอ้ยเต่าครับ เต่าครับกับปลาสลิดหนึ่งตัวครับ ยังเหลืออีกหลายลูกครับ ยังเหลืออีกหลายลูกครับ อุ้ยอะไรอยู่ในลอบนะครับ น้ำนะครับ น่าลุ้นครับ โอ้ยแขกไม่ได้รับเชิญอีกแล้วครับดูครับ ดูครับ แขกไม่ได้รับเชิญอีกแล้วครับ แย่ครับ เราก็ต้องปล่อยไปแล้วครับ ดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งไปแล้วนะครับ ตูม ลูกสุดท้ายแล้วครับ จะติดหรือไม่ติด ลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายครับที่ดักอยู่ในคลองครับ ดักเยอะครับช่วงนี้ดักเยอะครับลอบ นะครับก็พอได้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ปลาช่อนปลาสลิดนะครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้ก็กู้ลอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูผลงานวันนี้กันครับ ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ปลาช่อนหลายตัวนะครับสลิดแล้วก็เต่าด้วยครับ ครับเต่าก็ตัวโตๆนะครับแต่เราก็ต้องปล่อยนะครับ ปลาช่อนนะครับ ปลาสลิดนะครับ นะครับ สลิดครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า